เธอปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบนี้ได้ยังไงฝน ฉันรับไม่ได้ ไหนว่าเราตกลงเรื่องนี้กันแล้วไง
แต่เราวางแผนอนาคตด้วยกัน ว่าอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นไม่ใช่หรอปีเตอร์
ตอนนั้นน่ะใช่แต่ตอนนี้ไม่แล้วเธอนี่มันพูดยากพูดเย็นจริงนะ ไม่รู้แหละยังไงฉันก็ไม่รับผิดชอบเด็กคนนี้ เธอไปเอาออกไงนะ ถ้าเธอไม่ฟังเธอก็หย่ากับฉันไปเลย
ไม่นะคะปีเตอร์ฝนรักคุณฝนไม่อยากหย่ากับคุณ ฝนจะทำตามที่คุณบอกเราไม่อยากกันนะคะปีเตอร์
อ๋อแล้วก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับด้วยล่ะ มันหัวขนจริงๆไป รีบไปจัดการซะ
อย่าคิดมากนะคะที่รักที่รักทำดีแล้วล่ะค่ะ
ครับโยกผมขอบคุณมากนะที่ให้คำปรึกษาผมในทุกๆเรื่องคุณเนี่ยเป็นคนที่รู้ใจผมที่สุดแล้ว หลังจากนี้เราคงจะได้มีความสุขกันสักทีนะ
อยู่แล้วล่ะค่ะคุณ ถ้าตัดก้างขวางคอออกไปหนึ่ง ชีวิตรักของเราก็จะสุขสบายมากขึ้นค่ะ แล้วอีกอย่างหยกก็ไม่อยากอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอีกต่อไปแล้ว
ครับคุณไม่ต้องคิดมากนะ ผมจะรีบหาทางหย่ากับยายฝนให้เร็วที่สุด อดทนอีกนิดนะ
ค่ะหยกรักคุณนานแค่ไหนหยกก็รอได้ค่ะ ถ้าเราสองคนมีลูกจะตั้งชื่อว่าอะไรดีคะ
พ่อชื่อปีเตอร์แม่ชื่อหยก งั้นลูกชื่อกบไหม
อุ้ยจะบ้าเหรอคุณ เอาดีๆสิคะ ปีเตอร์ แฟนแกกลับมาแล้วนะ
อ้าวฝน นี่คุณไปทำธุระของคุณเสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ แหมปีเตอร์ ฉันอุตส่าห์ไปทำให้คุณมาขนาดนี้ ไม่คิดจะมาต้อนรับภรรยาสุดที่รักหน่อยเหรอคะ
ต้อนรับสิคุณไปะเดี๋ยวผมพาไปพักดีกว่า
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รัก
หยกไม่ยอมนะคะหยกอยากแทนที่มัน ทำไมคุณถึงต้องไปตามใจมันด้วยล่ะคะปีเตอร์
โยกให้มันไปทีละ step สิคุณใจเย็นหน่อยนะ
ไม่ค่ะ หยกไม่เย็นหยกอดทนเป็นน้อยมานานแล้วนะคะหยกอยากเป็นหลวงเข้าใจหัวอกหยกบ้างสิคะ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงผมก็ทำเต็มที่แล้วนะ
ท่านนี่เรียกว่าเต็มที่แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหยกจัดการเอง
ฝน เดี๋ยวกินยาก่อนนะจะได้ดีขึ้น นี่ ผมเตรียมข้าวไว้ให้คุณด้วยนะ
ได้ค่ะคุณ ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะยาก่อนอาหารกินเลย
ค่ะ กินยาไปฝนก็คงหาย ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ครับ
เรามานั่งกินข้าวให้สบายใจดีกว่าค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ มันกินเข้าไปใช่ไหม
กินสิคุณไม่เชื่อฝีมือผมเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ คุณทำดีมากค่ะที่รัก ถ้ายายฝนมันลาโลกนี้ไปแล้ว สินสมรสก็จะตกเป็นของคุณคนเดียว
อืม อืม
แบบนี้พวกเราก็จะใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขสองคนค่ะ
<laughs> กำจัดยายฝนนี่มันง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าป่าอีกเนอะ
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ฉันยังอยู่ดี
ไปได้ยังไง
ยาแรงขนาดนั้นทำไมมันไม่เป็นอะไรล่ะคะ
ไม่ต้องสงสัยหรอกจ้ะที่ฉันไม่ได้เป็นอะไร เพราะฉัน ไม่ได้กินเข้าไปจริงๆยังไงล่ะ
นี่ค่ะหยกไปเปลี่ยนยามาให้แล้ว คราวนี้แหละ แกได้พิการติดเตียงแน่ ช่วยไม่ได้ แกทำให้พวกฉันต้องร้ายเอง ไปค่ะคุณ
ครับ ฝน เดี๋ยวกินยาก่อนนะ จะได้ดีขึ้น นี่ ผมเตรียมข้าวไว้ให้คุณด้วยนะ
ได้ค่ะคุณ ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะ ยาก่อนอาหาร กินเลย
ค่ะ พวกแกคิดผิดละที่ทำกับฉันแบบนี้
นี่แกทำกับพวกฉันแบบนี้เลยเหรอ
แกต้องโดน โอ๊ย
อาการเริ่มออกแล้วสินะ
โอ๊ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฝน ฝนฉันขอโทษช่วยฉันด้วยนะ
ฉันก็ขอโทษ ช่วยฉันเถอะนะ ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้
ฉันไม่ช่วยพวกเธอหรอก นี่แหละ คือเวรกรรมที่พวกเธอทำกับน้องฉัน
โอ๊ย ฉันขอโอกาสช่วยพวกเราก่อนได้ไหม
ฉันขอร้องอ่ะ ฉันจะเลิกยุ่งกับปีเตอร์ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ฝน ฝน
สวัสดีค่ะปีเตอร์ สบายดีนะคะ
ฝน นี่มันอะไรกัน ทำไม เธอถึงอุ้มลูกล่ะ
แล้วทำไมฉันถึงอุ้มไม่ได้ล่ะคะ ก็ตาหนูเป็นลูกของฉัน
ได้ยังไง เด็กที่ยังอยู่ได้ยังไง เธอไม่ได้
ไม่หรอกค่ะ ฉันมีจิตสำนึกมากพอ ฉันทำลูกของฉันไม่ลง
แฝด ลูก นี่มันหมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่า ไม่ได้หรอกพี่ฟ้า หนูตัดสินใจแล้วว่าหนูจะไปจัดการให้เรียบร้อย ไม่อย่างนั้นครอบครัวหนูพังแน่ แกต้องตั้งสตินะฝน แกไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ จะคิดจะทำอะไรก็ต้องไต่ตองให้ดีก่อน ฉันรู้ว่าแกรักสามีแกมาก แต่แกก็ต้องรักตัวเองด้วย แล้วอีกอย่างเด็กในท้องเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไร แกจะใจร้ายใจดำกับเขาได้ลงคอเหรอ แต่ฝนไม่มีทางเลือกนี่พี่ฟ้า ทำไมแกจะไม่มี แกต้องรู้จักรับผิดชอบในสิ่งที่แกทำสิ แกจะเป็นแม่คนแล้วนะ ต่อให้แฟนแกไม่รักลูกแก แต่แกก็ต้องรักสิ อย่าให้ใครมาทำร้ายได้ หนูขอโทษพี่ฟ้า หนูคิดได้แล้ว หนูจะเก็บเขาไว้ค่ะ อืม ดีมาก ตอนนี้ลูกของเราคลอดแล้ว แล้วฉันก็ยังไม่ได้หย่ากับคุณ เพราะฉะนั้นมรดกทุกอย่างมันก็ตกเป็นของลูกนะคะ คุณไม่ต้องกังวลนะ ว่ามรดกมันจะตกไปเป็นของคนอื่น เพราะฉันจะดูแลทรัพย์สินของลูกเอง คุณทำใจให้สบายนะ คราวนี้ก็เชื่อแล้วใช่ไหมคะคุณปีเตอร์ ว่าเวรกรรมมีจริง ขอให้หายไวๆนะคะ ถ้าหายแล้วก็ไปเยี่ยมห้องข้างๆได้ เมียน้อยคุณเขาพักอยู่ห้องนั้นนะคะ สภาพไม่ต่างจากคุณเลยนะ
โถ่เว้ยชีวิตฉัน
ปากอวบอิ่ม ฉ่ำมาก สวย
ใกล้เสร็จหรือยังหยก งานใกล้เริ่มแล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ฉันตั้งใจแต่งหน้าให้เธอสุดฝีมือเลยนะ เธอจะเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดเลยลูกหมู
ขอบใจมากนะเพื่อน
จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฉันดูดีแล้วใช่ไหมหยก
ดูดีแล้ว มั่นใจหน่อย เฮ้ย ฉันละกังวลจริงๆ ว่าเธอจะไม่ให้งานโครงการคอนโดกับฉัน
ใจเย็นๆสิหยก ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจเลย ฉันต้องถามปีเตอร์เจ้าบ่าวฉันก่อนว่าจะเอายังไง
หรอ งั้นฉันว่าปีเตอร์คงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง เพราะเราสามคนสนิทกันนี่
สี่คน พวกเราสนิทกันสี่คน รวมวาด้วย
ฮะ ฉันไม่นับมันเป็นเพื่อนหรอก เยว่ามันเป็นคู่แข่งทางธุรกิจของฉัน เพราะแบบนี้ไง ฉันเลยระแวง กลัวว่าเธอจะให้งานยายวาแทนที่จะให้ฉัน
อ้าว โยก ใจเย็นๆก่อน ฉันบอกแล้วไงว่าฉันยังไม่ตัดสินใจ
ลูกหมู พร้อมแต่งงานหรือยังจ๊ะ
พร้อมสิ
เป็นยังไงบ้างครับคุณเจ้าสาว ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีค่ะ ต้องขอบคุณหยกที่มาเป็นธุระแต่งหน้าให้ ขอบคุณนะหยก
ไม่เป็นไร ฉันเต็มใจ ฉันอยากเห็นเพื่อนฉันสวยที่สุดอยู่แล้ว
งั้นเราลงไปข้างล่างกันเถอะลูกหมู แขกน่าจะมากันเยอะแล้ว
เออหยก ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธออยู่พอดีเลย วา ฉันฝากลูกหมูหน่อยนะ ลูกหมู เดี๋ยวคุณไปกับวาก่อน เดี๋ยวผมตามลงไปนะครับ
ค่ะ รีบตามมานะคะ
ไปลูกหมู มาทางนี้ ค่อยๆเดินนะ
โยก
แขกเข้าไปในงานเรียบร้อยหมดแล้วนะ ลูกหมู
โอเคหยก แกนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ support ฉันทุกอย่างเลย ฉันเกรงใจแกจัง
ไม่เป็นไรลูกหมู แค่นี้เอง
ลูกหมู ปีเตอร์ ฉันว่าถึงเวลาที่เจ้าบ่าวต้องเปิดหน้าเจ้าสาวแล้วนะ
ใช่ใช่เปิดเลยสิ เปิดเลย
ขออนุญาตนะครับ คุณเจ้าสาว
เฮ้ย
อะไรวะ เธอเป็นอะไร
หน้าเธอลูกหมู
หน้าฉันทำไมหรอ
ก็ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนายหยกทำไมเธอถึงแต่งหน้าลูกหมูแบบนี้ เธอมีฝีมือมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเธอจะแกล้งลูกหมู
อะไร ฉันไม่ได้แกล้งสักหน่อย ฉันว่ามันน่าจะเป็นที่เครื่องสำอางมากกว่า บางทีมันอาจจะเกิดปฏิกิริยาอะไรสักอย่างระหว่างเครื่องสำอางกับหน้าลูกหมูมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ว้า หน้าฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
หยก เธอมีอะไรในใจหรือเปล่า ทำไมถึงทำแบบนี้
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำอะไรลูกหมูเขาเป็นเพื่อนฉันฉันจะแกล้งเขาทำไม เธอเชื่อฉันนะลูกหมู
ผมก็คิดแบบหยกนะลูกหมู หยกเขาไม่แกล้งคุณหรอก แล้วอีกอย่างหน้าคุณมันก็ไม่ได้เละเทะขนาดนั้น ว่าเธอก็เวอร์เกิน
ลูกหมู เธอไม่ต้องซีเรียสนะคนอย่างเธอจิตใจดีมีเมตตาเธอสวยที่ใจอยู่แล้ว
แต่ปล่อยไว้แบบนี้ มันจะไม่ดีกับลูกหมูนะ ปีเตอร์หยก ปีเตอร์ นายเป็นเจ้าบ่าวของลูกหมู นายทำอะไรสักอย่างสิ
เธอจะอะไรขนาดนั้น หน้าลูกหมูเขาก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นดูไม่ได้ หลังแต่งเสร็จจบงานไปล้างออกมันก็ยังไม่สาย ลูกหมู คุณอย่าไป panic คำพูดของวาเลยนะ
ว้า ถ้ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นไม่เป็นไรก็ได้นะเดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันดีกว่าปะ
ไม่ได้นะลูกหมู เธอจะเข้าไปในงานแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด
โอ้ยว่ะเจ้าสาวเขายังไม่เดือดร้อนเธอเป็นแค่คนนอกจะมาเดือดร้อนแทนทำไม ลูกหมู ฉันว่าเธอไปแต่งงานกับปีเตอร์ให้มันจบๆเถอะนะแล้วเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องโครงการคอนโดกันต่อ
ลูกหมู คุณไม่อยากแต่งงานกับผมเหรอครับ
อยากสิคะปีเตอร์ แต่ว่า ตอนนี้ลูกหมูเริ่มไม่มั่นใจ
เป็นเพราะเธอเลยว่าที่เธอมาพูดจาให้ลูกหมูกังวลแบบนี้ เพราะเธอจะเอาดีเข้าตัว อยากให้ลูกหมูยกงานให้ใช่ไหมล่ะ
ฉันว่าใช่แน่ๆหัวหมอจริงๆผู้หญิงคนนี้
ไม่ใช่นะโยก ปีเตอร์ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันจะได้งานหรือไม่ได้งาน มันต้องมาจากความสามารถ ไม่ใช่วิธีสกปรก
หืมดีว่ะ
พวกเธออย่าทะเลาะกันเลยเอาเป็นว่า ตอนนี้พาฉันไปล้างหน้าก่อนโอเคไหมปีเตอร์
มันเสียเวลา ลูกหมู คุณสวยมาก คุณอย่าไปฟังคำเยวา
จริงลูกหมู ฉันต้องขอโทษด้วยนะเธออาจจะไม่ได้สวยในแบบฉบับเจ้าสาวทั่วไป แล้วฉันก็อาจจะเผลอไม่ได้สนใจเรื่องเครื่องสำอาง เธออย่าถือสากันเลยนะ
เธอไม่ได้เผลอหรอกหยก เธอตั้งใจต่างหาก
ลูกหมู
หมายความว่ายังไงอะลูกหมู เธอพูดเรื่องอะไรอะ
นั่นสิ
ไม่ต้องมาทำเป็นไขสือหรอก ลูกหมูกับฉัน รู้ทุกอย่างหมดแล้ว
เป็นอะไร ทำไมไม่ยิ้มให้ผมเลย
ไม่ต้องมาพูดหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ต้องมาเป็นห่วงหยกด้วย หยกไม่ใช่เจ้าสาวของคุณนะ
โอ้โอ้ งอนผมเหรอ อย่าหึงผมเลยนะ นะนะ คนสวยของผม
สวย แต่คุณก็ไปแต่งกับยายลูกหมู
เธอวางไว้ตรงไหนแล้วลูกหมู
ฉันไม่แน่ใจว่าเอาไว้ในห้องนอนหรือเปล่าอ่ะ
โธ่หลังแต่งงานพอจดทะเบียนสมรสกันเสร็จ ผมก็จะหาเรื่องหย่า ถ้ามันไม่ยอม ผมก็จะต้องเด็ดขาด ทีนี้เราก็จะได้ทั้งงานทั้งมรดกเลยนะ
แน่นะปีเตอร์
แน่สิ ผมรักคุณคนเดียวนะหยก ไม่งอนผมนะ
ก็ได้ค่ะ จบงานแต่งเราไปฮันนีมูนกันนะคะ
ลูกหมู เธอได้ยินอย่างที่ฉันได้ยินไหม
ได้ยิน แล้วฉันก็รู้ด้วย ว่าหยกมันไม่หวังดีกับฉันตั้งแต่แรก
เธอรู้ แล้วทำไมเธอถึงไม่บอก จะไปทำดีกับหยกทำไม ลูกหมู หยกมันแกล้งแต่งหน้าเธอให้เละด้วยอะ
อันนั้นฉันก็รู้แล้ว
รู้ได้ยังไง
ก็ฉันมองเห็นตั้งนานแล้วนี่
เธอกลับมามองเห็นแล้วเหรอลูกหมู เธอไม่ได้ตาบอดแล้ว
ใช่ แต่เธอกับฉันเล่นตามน้ำไปก่อนนะ อย่าเพิ่งบอกใคร แล้วก็ทำเป็นไม่รู้
ได้
ลูกหมูคือพวกเราไม่ได้ตั้งใจอะพวกเราขอโทษได้ไหม
นะลูกหมูนะ ให้อภัยพวกเราเถอะ
ฉันไม่ให้อภัย แล้วฉันก็จะยกเลิกงานแต่ง แล้วฉันก็ขอให้ชีวิตคนเลวๆอย่างพวกเธอล่มจม ไป ออกไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้นะ พวกคนไร้จิตสำนึก
ลูกหมูแล้วงานล่ะ เธอไม่ให้ ฉันเหรอ
ฉันไม่ให้เธอหรอก ฉันให้วา ยินดีด้วยนะวา ไว้เดี๋ยวเรานัดคุยกันทีหลังนะ
ขอบใจมากนะลูกหมู
ลูกหมู ผมรักคุณนะ ผมเลิกยุ่งกับหยกก็ได้ เรามาแต่งงานกันต่อเถอะนะ
ไม่ ถ้าเลือกแล้วก็ไปให้สุด แมงดา
ไม่ต้องเสียใจนะลูกหมู ถ้าคนคนนั้นรักเธอจริง เขาจะไม่มีวันนอกใจเธอเด็ดขาด เพราะการนอกใจเป็นเรื่องที่น่าละอายที่สุด ไปกันเถอะลูกหมู
อืม เท่มากมั้ง
ผีเน่ากับโลงผุ
ลูกหมูกรรมกรฉันขอโทษ
ลูกหมู
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก